สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RambleBenz นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมรับปริญญานะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเก็บภาพบรรยากาศอาจจะดูเหมือนเป็น vlog สักนิดนึงอาจจะไม่ได้แบบ ให้ข้อมูลว่าจะต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรมากมายนะฮะก็ตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวนะครับ เสื้อตรงนี้ไม่ได้เป็นเสื้อที่จะไปร่วมงานนะครับ เป็นเสื้ออีกตัวหนึ่งเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเอามาใส่ตอนนี้เดี๋ยวจะยับซะก่อนที่จะไปถึงงานนะครับ ก็เลยตอนนี้ใส่เสื้อแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้กำลัง กินข้าวนะครับ ก็กำหนดการของผมรับวันนี้ตอนบ่าย 2:30ครับ แล้วก็จะไปรับ dress code นะครับตอนเที่ยงเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เหมือนที่ไทยเนาะที่จะไปเช่าตามร้านตามอะไรที่ว่าไปเช่าชุดแล้วเราได้ชุดมาก่อน เพื่อที่จะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรกับเพื่อนๆกับอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างที่ไทยเขาทำกัน แต่ว่าที่นี่ก็แค่ถึงเวลาก็ไปรับชุดที่เขาจัดไว้ให้ล่วงหน้าแค่ 2 ชั่วโมงก่อนช่วงตารางรับจริงๆนะฮะหลังจากเสร็จงานแล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้คืนภายใน 1 ชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงประมาณนี้ฮะไม่เหมือนที่ไทยที่เรามีชุด เอาเก็บชุดเอาไปถ่ายกับที่บ้านต่างจังหวัด แล้วเดี๋ยวค่อยมาคืนอะไรเงี้ยหรือใครจะซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้มันเป็นเช่าเนาะคือมันเป็นแพ็กเกจที่ว่าร่วมงานเลย แล้วก็มันจะมีพวกให้คนเข้าไปได้ 3 คนเป็น guest 3คนเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนอะไรแหละที่อยากจะเข้าไปในร่วมงานนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ย225 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 5,000ไหม ประมาณนั้น ก็ไม่เหมือนที่ไทยนะครับ ระบบของเขาไม่ได้มีซ้อมก่อนรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมรับบ่าย 2:30เนาะเดี๋ยวตอนประมาณบ่ายโมง45เนี่ยเขาก็จะเรียกเข้าไปบีฟก็คือเขาไป regis นะฮะว่าเนี่ยฉันจะมาเข้างานแล้วนะเช็คชื่อนั่นแหละ แล้วก็น่าจะต้องมีการบีฟเล็กๆน้อยๆกันภายใน ถึงเวลาก็รับกับ อธิการบดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ระยะเวลาในการรับปริญญาทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยู่ที่ 1 ชั่วโมงทุกวัน 1 ชั่วโมงครึ่งไม่เกินนะครับก็ไม่เหมือนที่ไทยที่แบบเราใช้เวลาเป็นวันๆเลยซ้อมเล็กบ้างซ้อมใหญ่อีกนะ อันนี้ไม่มีการซ้อมใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไปถึงหน้างานไปนั่งในห้องประชุมเสร็จแล้วรอเรียกแล้วก็ไป เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะเขามีตารางในการรับปริญญาหลายคณะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสร็จปุ๊บล็อตใหม่เข้ามาเสร็จปุ๊บล็อตใหม่เข้ามาเสร็จปุ๊บล็อตใหม่เข้ามา อย่างนี้เลย นะฮะ ก็รับทีหนึ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับไม่เหมือนของเรารับทีเป็นพันคน 2,000 คนทีเดียวแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นล็อตล็อตไปนะฮะเข้ามาแล้วออกเข้ามาแล้วออก ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นภาพเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปเห็นภาพพร้อม ๆ กันว่าเขาทำกันยังไงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการรับนะฮะมีอะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันนะครับตอนนี้ผมกินข้าวก่อน เจอกันที่มหาลัยครับไปตอนนี้ผมมาถึงที่งานแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะต้องไปรับชุดเนาะมากับแม่เลี้ยงเจนนะครับนี่ โอ้โห มีแว่นด้วย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบเที่ยง เพราะว่าเวลารับชุดตอนเที่ยงตรงนะครับ เดี๋ยวกำลังไปรับชุดก่อน
ตื่นเต้นมาก ครั้งแรกเลย
ของใคร
ของพี่
ไม่ตื่นเต้นเลย
ด้วย อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนไทยนะที่แบบมันต้องแบบมาพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นนะ
ใช่
อันนี้ก็แบบชิว
ชิวๆค่ะ บรรยากาศคลาสสิกมากดนตรี เอยอะไรเอย ก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณพี่เบนที่พามาเปิดโอกาสนะคะ
ๆวันนี้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวหนึ่งวัน มาแบกกระเป๋า
แบกกระเป๋า
โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาชุดก่อน โน่นครับมารับชุดตรงนี้ รับชุดอยู่ด้านใน Academic Dress Collection รับชุดตรงนี้นะครับด้านใน คือเหมือนเขาจะแต่งชุดให้ด้วยวะ
แต่งให้เลย
วิศวะสีแดงมั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เหมือน น่าจะใช่ละ เข้าไปก่อน
ก็คือวิศวะ
ตอนนี้ก็รับชุดมาแล้ว ปกติก็ไม่ค่อยใส่นะโอเค จัดรูปหน่อย แม่
ดี หล่อมาก ขายาวสุดๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ รับปริญญา หันหลัง บิน กับฮาวอร์ด เอาไม้กวาดมา
ตอนนี้อยู่หน้า main library นะครับ รอเพื่อนๆมาถ่ายรูปกัน ตอนนี้โคตรร้อนเลย มาแล้วขอบคุณมาก
มาแสดงความยินดีค่ะ จบแล้ว แค่จบก็เก่งแล้ว
มาอีกแล้วครับสองหนุ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดารานำของช่องเหมือนเดิม
<laughs>
มาถ่ายรูปครับตอนนี้บ่ายโมง
แดดกำลังดีเลย
บ่ายโมงละ
วันนี้อากาศดีมากครับ แดด
เหมาะการถ่ายรูปมากเลย
ไปเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
คนไทย
เอ้าเหรอ
เพื่อนกัน
ผมพูดภาษาอังกฤษหมดเลย
อ้าวมาแล้วสองเจกับหนึ่งหนุ่ม โอเคครับเดี๋ยวต้องเข้าไปในห้องประชุมแล้ว
โอเคดูถ่ายรูป
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนเย็น
เจอกันครับเจอกันครับ
อันนี้ด้านในครับกำลังต่อแถว ไป registration ข้างหน้า อันนี้เขาจะบอกแถวกับที่นั่งให้เรานะครับ
ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงของเตรียมตัว vlog นะคะ ก็วันนี้นะคะยินดีมาก ๆ เลยที่พี่เบนซ์ได้จบการศึกษา แล้วก็เขาเอาเราเข้ามา เป็นคนถ่าย vlog ให้ด้วย ไม่มีอะไรมากก็ขอให้พี่มีความสุขนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้ไปเที่ยวไหนก็ได้ไป แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่ไม่มีใครมานั่งกับเราเลยอะไม่รู้ว่าเขากลัวเราหรือว่าอะไร อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ พี่เบนนั่งฝั่งนี้ มองไม่เห็น บัณฑิตก็จะนั่งข้างหน้า บรรยากาศดูอบอุ่นมากๆนะคะ
Be amazing. It would be really nice if you could just silent. It would be absolutely amazing. Yesterday in a ceremony we had Mariah.
Per tradition of this lovely little medieval-like ceremony that we go through. I love it very much.
It's a day for celebration and pride, and I'm sure for all of you, it's been quite a journey to get here.
I congratulate all of you who are graduating today. At the same time as being admitted to your degree, you become an alumnus of this great university.
For the award of the degree of Master of Engineering in Electrical Engineering. And Cheng Xiao.
For the award of the degree of Master in Mechanical Engineering, Su Cheng Wong.
Thank you very much, Dean, Deputy Vice-Chancellor, Dean, distinguished guests, graduating students and families. It is an honour and a privilege to be invited to give the occasional address to this newest cohort.
Please thank them by clapping. And then salute them by raising your hat.
แกรดยังไม่ได้กินเลยแต่แขกได้กินก่อน
แขกกินก่อน
ไปข้างนอกไปข้างนอก ตอนนี้คืออยู่งานเลี้ยงค็อกเทลเล็กๆหลังจากที่รับปริญญานะครับเขาแจกของเยอะอยู่แต่ไม่ค่อยมาถึงเราเลย <laughs> อะไรวะ ต้องไปอยู่แถวด้านหน้าหน่อย
เดี๋ยวพาไปดูขนม
ไปไหมไปข้างหน้าหน่อยไหมตอนนี้ไม่ค่อยมาถึงเลยสายพานไม่ถึง
ก็คือเขาจะมีแชมเปญแจกฟรี
หิว
อร่อยไหม
อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้แต่กินไว้ก่อนหิว
กินก่อนกินก่อน ตอนนี้บัณฑิตหิวนะคะ พี่ปอโท เต็มปากเลย บรรยากาศรอบๆก็คึกคืนดี นี่ ได้มาแล้วนะคะแชมเปญ
Cheers.
Cheers.
จ่ายแพงมากนะครับ เลยต้องกินให้คุ้มๆหน่อย
จ่ายมาประมาณ 5,000 บาทใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องกินให้คุ้มหน่อย
ไม่มืดอ่ะ กินสว่างได้ไหม
ใช่
ต้องบอกว่าขอขอบคุณเจนมากที่มาเป็นธุระเพราะว่าแม่เลี้ยงเจนก็คือจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วเขามีรายได้1วันน่ะ 10,000 บาท แต่ว่านี้เขาเสียสละ10,000 บาท เพื่อจะมาเป็นเบให้ผม1วันนะ
10,000 บาทหายไปเพราะว่าจะมาเป็นเบให้พี่เบน นี่เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศรอบๆนะคะ
แชมเปญแรงมาก
แรงมาก แล้วเราก็จะปิดจบด้วยน้ำส้มนะคะ คนนี้กินแชมเปญไป2แก้ว
แชมเปญของแก้วเมาเลย
แชมเปญไป2แก้วเมาแล้วนะคะ ต่อด้วยน้ำส้มรอบสุดท้าย คุ้มมาก
ไปอยู่แถวหน้าประตูไหมเผื่อว่าเขาจะมีขนมอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ะทุกคนได้ยินไหมคะ คือ <laughs> พี่เบนตามหาขนมอีกแล้ว โอเค เราไปตามหาขนมกันดีกว่า
ผมว่าเราอยู่แถวนี้วะ
หรือเราอยู่แถวนี้เลยดีกว่า เราก็รออยู่แถวนี้สักพักหนึ่งนะคะ
เหมือนรู้จักแมงมันนะ
แก้วที่เท่าไหร่คะ
แก้วที่3ครับ
แก้วที่3
ตอนนี้ก็คือแบบ เผาหัวก่อนไปปาร์ตี้ตอนเย็น <laughs>
แก้วที่3
คือไม่รู้ว่าแรงหรือว่าเพราะว่าเราท้องว่างก็ไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้คือ
ก็บ่งบอกได้เลยว่า เป็นคนยังไง เพราะว่า3แก้วละ
พูดเยอะแสดงว่าเริ่มมา
ก็เริ่มมา ไม่เราจ่ายเงินแล้วต้องเอาให้คุ้ม
คุ้มดิ3แก้วเอาจริงยังไม่คุ้มเลยนะ 5,000
คุ้มสุดๆ
เอาจริง 3,000 เฮ้ย 5,000 เนี่ย ควรมากันคือมันเข้าสามารถ guest เข้ามาได้3คนเอา guest เข้ามาได้อีก3คนคือแบบคุ้มมากเลยนะ
คุ้ม คุ้มมาก
เข้ามากินแล้วก็มากินแอลกอฮอล์
ใช่ ต้องมากินก็คือหมายถึงต้องมาเรียนที่นี่ด้วยไหม
ไม่ต้องก็ได้แต่ว่า guest ก็คือแบบ family อะไรเงี้ยเพื่อน ครับผมตอนนี้ผมก็ออกมาจากห้องประชุมนะครับ หลังจากที่รับใบปริญญาบัตรไม่รู้เรียกว่ารับปริญญาบัตรได้ไหม นะครับ แต่ก็รับใบจบนั่นแหละ แล้วก็ไปกินค็อกเทลที่เขาจ่ายให้ เพราะว่าเราก็ต้องกินให้คุ้มนะเพราะว่าเราจ่ายไป ประมาณ 5,000 บาทนะฮะ225 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะฮะ ก็เลยกินกันแล้วก็ กึ่มๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่า มาเล่าบรรยากาศหน่อยคือเข้าไปแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเรื่องเยอะเหมือนที่ไทยเท่าไหร่ อันนี้คือพูดในลักษณะของการเปรียบเทียบเลยแล้วกันนะฮะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากเข้าไปปุ๊บเขาก็บีบกันประมาณ 15 นาทีนะประมาณ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เตรียมความเรียบร้อยต่างๆอีกประมาณ 15 นาทีรวมประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า พิธีจะเริ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็แค่เดินขึ้นไปไม่ได้มีพิธีตองว่าต้องแบบ พังงกหงมางกหัวหรืออะไร ถอนถอนสายบัว
ใช่
<laughs> นี่นะ
จับหมวกแล้วก็
จับหมวกความเคารพนิดหน่อยเดี๋ยว
แค่นี้แล้วก็ถ่ายรูป
เท่านั้นเองถ่ายรูปชิวๆเอาจริงนะครับ มันไม่ค่อยมีใครมารับ ดูจากทรงวันนี้ละคือประมาณ bachelor หรือปริญญาตรีเนี่ย
อืม
ประมาณ 80%นะอีก20เป็นแค่ master ก็คืออย่างพวกผมเนี่ย master มาน้อยมาก มีไม่กี่แถว 5-6 แถวเองมั้งที่นั่งอะ
ใช่
master น้อย bachelor เยอะแต่ว่าคำว่าเยอะก็ไม่เท่ากับจำนวนประชากรที่ทั้งหมดอะคือคนไม่ค่อยมารับกันเพราะว่าคือสุดท้ายแล้วคนจบมันก็คือได้ใบกันโดยปกติอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ไม่ค่อยมีใครมาร่วมพิธีเท่าไหร่เพราะว่าค่าร่วมพิธีมันก็อย่างว่าแหละมันก็แพงบ้างอะไรบ้างเนาะ
กี่ดอลคะ
225
225 ดอล
เลยนะครับ
ได้แชมเปญ
เลย
ได้กระดาษหนึ่งใบ
กินแชมเปญ 3 แก้วกระดาษ1ใบแล้วก็ได้รูปได้ บรรยากาศเพื่อนมาถ่ายรูปด้วย อันนี้มีความคือจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากจะมารับอะไรประมาณนั้นหรอกแค่รู้สึกว่ามีเพื่อนมาถ่ายรูปอันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจอันคือจริงๆผมไม่ได้ชวนใครด้วยนะคือเราลักษณะว่าเหมือนคนรู้จักกันนะ
ใช่ อืม
ก็แบบเฮ้ยพี่ รับปริญญาวันไหนวันนี้วันนี้เวลานี้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไปจบ
อืม
คือไม่ได้ชวนกันเป็นจริงจังว่า เฮ้ยต้องมานะชวนหน่อยชวนอะไรเงี้ยไม่ได้ชวนใครที่พูดตรงๆไม่ได้ชวนเลย
ก็คือถามเอง
ใครมาก็คือ มีใจมาก็คือมา
ถามเองแล้วก็บุ๊กล่วงหน้าด้วย
ถามเองแล้วก็มาเอง <laughs> นั่นแหละครับก็ดีใจที่มีคนมาเยอะ นะครับ เยอะแล้วในชีวิตนี้โอเคครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปกับตึกคณะผมก่อนเนาะ แล้วเกสที่เข้าไปเนี่ยเขาให้ทำไงบ้างคนเยอะปะเป็นบรรยากาศเป็นไง
เอาที่เข้าไปนะคะก็คือเขาดูแลเราดีมากเลย
อืม
ใช่แค่สแกนแล้วก็แบบเขาดูแลดีเออไปทางนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยแล้วก็บอกที่นั่งว่าถ้ามีคำว่า
จริงเหรอ
reserve สีเหลืองอะนั่งไม่ได้นะก็คือแต่ว่าพื้นที่อื่นนั่งได้หมดเลยแล้วก็ enjoy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือก็คือคนไม่ได้ยากใช่ไหมเวลาเข้าไปอะ
แล้วก็ ใช่ไม่ได้ยากเลยคือเข้าไปแล้วก็ นั่งมองบรรยากาศรอบๆก็คือ ดูอบอุ่นมากอะเพราะว่าแบบด้วยความมี
อืม
family แล้วก็ทั้งเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาเฉลิมฉลองยินดีเนาะกับ
อืม
บัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันดูอบอุ่นดีถึงแม้ว่าแบบมันไม่ได้ ดูเยอะ มันเป็น feel เหมือนเรียบๆอะก็แค่แบบเออ normal ใช่ก็คือเรียบง่ายมาก
อืมเรียบง่าย อืม
แล้วก็ ก็นั่งน้ำตาไหลฟังไม่ออก <laughs> professor พูดอะไร
ไม่ได้ซาบซึ้งเนาะ
ไม่ได้ซาบซึ้งน้ำตาไหลก็คือฟังไม่ออก แต่รวมๆก็โอเคเราก็จะตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ย เราจะถ่ายพี่เบนซ์ทันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าความกดดันของพี่เบนซ์มาถึงเรา ว่าเราต้องถ่ายอีกนะเจนอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยโอเคทำเต็มความสามารถแล้ว
ก็คือฟุตถ้าเกิดฟุตที่บอกว่าไปรับถ้าบอกว่ามันไม่ชัดก็คือต้องชนคนนี้นะ
ใช่ ห้ามโทษกันนะ เพราะว่าทำดีที่สุดแล้ว
อ่า
เพราะว่าเพิ่งเป็น ยูทูบเบอร์ฝึกใหม่
อืม
ใช่ค่ะ
ช่องอะไรครับ
ยังไม่มีช่อง <laughs> ก็ขอให้พี่เบนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็
อ่ะไหนพูดไปแล้ว
ก็ไม่อยากพูดอีก
อ่ะโอเค
แล้วก็ ไปเที่ยวใช้ชีวิตให้เต็มที่ ไม่ว่าจะอายุ จะเลข3หรือจะเลข4ก็ตาม ขอให้พี่ enjoy
ใจเย็นยังไม่เลขสามเลยตอนเนี้ย
ขอให้พี่ enjoy กับชีวิตตอนนี้ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ เป็นพี่ชายที่น่ารักให้น้องตลอดไปนะคะ ดูน่าจริงใจมากเลย
ครับผมก็ คลิปนี้นะครับสำหรับการพามาชมบรรยากาศของการรับปริญญาของผมนั่นเองนะครับที่มหาวิทยาลัย นิวเซาท์เวลส์นั่นเองนะครับเหนื่อยมากเพราะว่าเดินขึ้น เนินมา <coughs> ก็นี่แหละครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่า มีความสุขไปกับผมก็ขอบคุณแต่ใครรู้สึกว่ารำคาญก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย